ครับผมจากที่ผมได้สั่งซื้อโปรแกรมตรวจสุขภาพนะครับ ของโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่นะครับ ซึ่งทางโรงพยาบาลเขาจะมีกล่องสุ่มด้วย วันนี้ผมได้รับกล่องสุ่มแล้วนะครับนี่ครับ เป็นกล่องสุ่มของ โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะได้อะไรบ้างนะครับ นี่ครับ เปิดมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง โอ้โห น่าจะเป็นที่ปั่นผลไม้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ครับ เราได้มา1ชิ้นนะครับ นี่ไม่มี ได้มา1ชิ้น เป็นอะไรอะครับ มันเป็นภาษาจีนหมดนะครับ เดี๋ยวต้องมาศึกษาก่อน นี่ครับ เป็นภาษาจีนหมดเลย ดูกันต่อครับว่าเป็นอะไรนะ หรือว่าเป็นที่ฆ่าเชื้อระบบอัตโนมัติไหม ผมก็ไม่ชัวร์นะ ลองเปิดดูครับ Expiry date 14 เดือน 3 ปี 2023 นะครับ มี Expiry date อยู่ อ๋อ ใช่ สรุปว่าทำไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวต้อง เข้าไปศึกษาคู่มือ หรือว่าสอบถามเจ้าหน้าที่ของทางโรงพยาบาลกันก่อนนะครับ ยอมรับเลยนะครับว่าทำไม่เป็นนะครับ นี่ครับ น่าจะเป็นตัวสเปรย์ฆ่าเชื้อนะครับผม โอเคครับ นี่คือสิ่งที่ได้มาเป็นกล่องสุ่ม ที่เป็นผลพลอยได้จากการจองโปรแกรมตรวจสุขภาพของโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่กันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ครับหลังจากที่ผมได้สอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่แล้วนะครับ ว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องอะไร ครับผมเราก็ได้คำตอบมาว่าเป็นเครื่องปล่อยโฟมล้างมืออัตโนมัตินะครับเดี๋ยวเราก็มาทำการประกอบตัวเครื่องกันนะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องมาแกะเพื่อที่จะใส่ถ่านก่อนนะครับแกะออกมา เขาให้ถ่านมาด้วยนะครับ มีถ่านทั้งหมด4ลูก เราใส่ไปเลยครับ ตามที่เขาบอกไว้เลยนี่ครับ ขั้วบวกขั้วลบ นี่ครับแล้วก็ปิดฝานะครับ <coughs> โอเค ประกอบได้แล้วแล้วก็ ในส่วนของ น้ำยานะครับ ตัวนี้ เรามาเปิดฝาออกนะฮะ มีสลักด้วยครับมีสลักอยู่นิดนึง ก็ดึงออกนะครับโอเค ครับผม หลังจากนั้นก็เอามาประกอบกันครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ โอเคก็ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองดูกันว่ามันจะอัตโนมัติหรือเปล่านะครับลองดู เมื่อกี้ยังไม่สนิทนะครับยังไม่ ปิดสนิทมันเลยไม่ทำงาน ก็ยังไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวเราปิดให้สนิทอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็หมุนปิดให้สนิทเลยครับผม นี่ครับหลังจากที่เราปิดสนิทแล้วเดี๋ยวเรามาทดลองกันอีกทีนะครับผมว่าโฟมจะออกไหมนะครับ โอ้โหออกแล้วครับผม โอเค ได้ผลครับ ก็ต้องขอบคุณทางออกมาอีกแล้วครับถ้าเรามือไปจ่อไว้มันก็จะมีเซ็นเซอร์ออกมาตลอดเลยก็ต้องขอบคุณทางโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่นะครับที่มีโปรแกรมตรวจสุขภาพ แล้วก็ยังมีกล่องสุ่มให้ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ ไปล้างมือกันก่อนครับเต็มเลยครับ